สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็สิมาแกงเห็ดเผิ้งป่าใส่ผักติ้วสู่กินเนาะค่ะเนาะ เทิงเฮ็ดแนวกินแลงไปนำ แล้วก็ฟังเสียงหนังกลางแปลงไปนำค่ะ ได้บรรยากาศคัก เห็ดก็มีแต่ดอกงามๆค่ะพี่น้อง มีแต่ดอกเป็นตาแซ่บค่ะ ได้ผักอีตู่มากำหนึ่งค่ะ แล้วก็บักพริกก้นซันค่ะ หน่วยเป็นตาแซ่บคัก ก่อนอื่นก็สิมาล้างเห็ดก่อนเนาะค่ะ ใส่เกลือไปหน่อยหนึ่งเนาะค่ะ แล้วก็ลูบล้างขี้ดินออกเนาะค่ะจากเห็ด ล้างประมาณสองถึงสามน้ำเนาะค่ะ ให้ขี้ดินมันออกเบิดเนาะ เวลาไปแกงกินมันจั่งสิบ่หยาขี้ดินแหมค่ะ ผักขางามๆจากข้างบ้านค่ะ แม่เลาปลูกไว้ แฮ่งตัดแฮ่งแต่ป่งค่ะ ตอนนี้ก็หน้าฝนป่งดีคัก ต้องตัดออกเรื่อยๆค่ะ มันจั่งสิแตกยอดออกมางามๆนะคะ ได้ส่องไฟไปเก็บเนาะค่ะ ไปเก็บตอนมืดๆแล้ว มีเจ้าของเพิ่นนำมาพร้อมเนาะค่ะ แมงบ้งน้อยเนาะค่ะ ไปเก็บยามใดก็นำมายามนั้นเนาะค่ะ เบิ่งจากสีบักพริกแล้วเป็นตาแสบท้องดีคักค่ะ สังเกตเบิ่งหน่วยสีส้มๆเนาะค่ะ เผ็ดเผ็ดเผ็ดคักเผ็ดแน่ แต่ก็กินคือเก่าค่ะ มันแซ่บมัก เห็นอยู่นี่ก็คือใส่เบิดเลยเนาะค่ะ ส่วนหนึ่งก็สิตำใส่หม้อก่อนอันดับแรก แล้วก็ส่วนที่เหลือก็คือสิใส่เป็นหน่วยเลยเนาะค่ะ ส่วนตัวก็สิมักกินบักพริกเป็นหน่วยๆเนาะค่ะ ดอกผักติ้วงามๆค่ะ เอาแช่ช่องฟรีซไว้ตอนที่มันออกหลายๆค่ะพี่น้อง ผักติ้วสิออกประมาณเดือนมกรากุมภาค่ะ ช่วงหน้าหนาว เฮ็ดไว้แบบนี้ก็ดีค่ะ อยากยามใดก็เอาออกมากิน ผักติ้วมันสิออกรสชาติเปรี้ยวหน่อยหนึ่งค่ะ เอาไว้ใส่แกงเห็ดนี่ดีขนาดค่ะ อย่างแซ่บเลย ค้างหม้อร้อนๆขึ้นแล้วก็ใส่บักพริกเนาะค่ะ ใส่เกลือไปหน่อยหนึ่ง แล้วก็ตามด้วยเห็ดค่ะ ส่วนตัวก็สิมักเห็ดดอกใหญ่ๆจั่งซี้เนาะค่ะ สิบ่ตัดออกเลย สิใส่เป็นดอกเป็นดอกมันเลยค่ะ ใส่ปลาแดกไปจักหน่อยหนึ่งค่ะ ลูกอีสานจั่งใดก็ขาดบ่ได้ค่ะปลาแดก ผักติ้วเราสิใส่จั่งซี้เลยนะคะ เดี๋ยวมันถูกความร้อนเดี๋ยวมันก็ละลายเองค่ะ ผักติ้วก็งามคักค่ะ มีแต่ดอก เฮ็ดเป็นก้อนๆไว้ค่ะ อยากเอาออกมากินยามใดก็เอาออกมา ปิดฝาหม้อไว้จักหน่อยค่ะ ดังไฟขึ้น ให้เห็ดเราสุก ได้ยินเสียงหนังบ่คะพี่น้อง อยู่ใกล้ๆนี่ล่ะ ว่าสิย่างไปส่องเบิ่งจักคราวก็เฮ็ดแนวกินบ่ทันได้แล้วค่ะ เช็กเบิ่งผักติ้วที่เอาลงเนาะค่ะว่ามันละลายดีไป แล้วก็ใส่บักพริกน้อยลงไปค่ะ โดดลงไป โดดลงไปโลดค่ะ มักหลายก็โดดลงไปหลายๆค่ะ สีสันน่ากินคักค่ะ ต้องหมั่นคนเรื่อยๆแหน่เด้อค่ะ มันสิติดหม้อ ปรุงรสด้วยผงชูรสเนาะค่ะ แล้วก็ใส่น้ำปลาจักหน่อยหนึ่ง เห็ดเผิ้งมันสิเหนียวแหน่จักหน่อยเนาะค่ะ มันสิมักติดก้นหม้อกับทางขอบๆน่ะค่ะ เราต้องหมั่นคนเรื่อยๆ ส่วนตัวนี่สิมักปรุงรสตอนสุดท้ายเนาะค่ะ บางคนเพิ่นก็สิใส่เลยแต่ตอนแรกๆเนาะค่ะ แต่ว่าอันนี้สิใส่ตอนสุดท้ายเนาะค่ะ แล้วก็ใส่ผักขาค่ะ แล้วก็ผักอีตู่เราลงไป หอมดีคักค่ะ เทิงเฮ็ดไปเทิงหิวข้าว พู้นน่ะมีแต่ตอนงามๆ ให้ผักมันสุกจักหน่อยค่ะ แล้วก็ซิมเบิ่ง ปรุงเที่ยเดียวก็แซ่บเลยค่ะ บ่ต้องซิมหลายเที่ย แกงแล้วก็ สิเป็นหน้าตาประมาณนี้ค่ะ เห็ดก็ยังเป็นดอกๆอยู่ค่ะ เพราะว่าบ่ได้ตัดเลย เวลาเหลียวเบิ่งจั่งซี้มันก็สิน่ากินเนาะค่ะ พู้นน่ะเบิ่งแหน่ติจองเด้อดอกนี้ ขาวอ้วนดีคัก เตรียมตัวกินข้าวแลงนำกันค่ะ เทิงตักเทิงน้ำลายไหลค่ะพี่น้อง หิวข้าวก็พ้องกัน สิกินดอกใดก็จองไว้ค่ะ เพี้ยมีแต่ดอกงามงาม ได้หยำบักพริกน้อยจักตอนหนึ่งนี่ ชื่นทีหลีเลยค่ะพี่น้อง ดอกนี้งามคักจองเด้อจองเด้อดอกนี้ กับข้าวแลงมื้อนี้ถูกใจคักค่ะ อยากกินมาโดนแล้ว มาค่ะมากินข้าวแลงนำกัน พร้อมแล้วค่ะ